ยุคสมัยแบบนี้อยากได้รถขับขี่ไม่อยากไปนั่งรถร่วมกับคนอื่นรถสาธารณะนัทสึนะคะ แนะนำเป็นรถเก๋งผ่อนสบายๆเกียร์ออโต้นะคะ ถึงแม้จะไม่ใช่แบรนด์หลักนะ แต่ว่าพาคุณไปเที่ยวต่างจังหวัดไปทำธุระไปทำอะไรก็ได้ โดยที่ไม่ต้องตากแดดตากฝนตากลม โดยเฉพาะตอนนี้นะ ช่วงหน้าฝนด้วยนะคะ ก็บ่ต้องไปตากแดดนั่งมอไซค์กันเด้อพี่น้อง กับคันนี้เลยจ้า Mitsubishi Mirage 1.2 GLX ปี 2013 เกียร์ออโต้นะคะ ราคาขายจะอยู่ที่ 239,000 บาทเท่านั้นจ้า มาดูรถเลย มาพร้อมกับสีขาวบอกเลยว่านะซื้อยังบ่ได้เก็บงานนะ รถหัวแต่เข่าพี่น้อง อันนี้ขออภัยนำเด้อนะ มาแต่ไม่เป็นไร ไฟยังถือว่าใสอยู่ตามสภาพการใช้งานถือว่าใสมากๆเลย เพราะว่ารถปี 13 มันผ่านมาแล้ว 8-9 ปีแล้วพี่น้องอะมานะคะ มีไฟตัดหมอกให้ ไอ้ตรงที่เป็นสะเก็ดอย่างเงี้ย สีลอกออกไปอ่ะ เดี๋ยวให้ช่างเก็บงานเก็บรายละเอียดให้หมดเลยล้อแม็กติดรถนะคะ สวยอยู่นะ แต่ว่าถ้ามันเก่าไปแล้วลูกค้าอยากได้ใหม่ๆนะ ก็มีให้เลือกสีลายเหมือนเดิม TE 37 RPF 1 CE 28 แล้วก็ RE 30 จ้า ให้ชมภายในเลยค่ะตากล้อง เลขไมล์นะคะ อยู่ที่แสนปลายๆนะคะ ถือว่าไม่มากไม่มายเลย มีวิทยุให้ฟังเพลงนะคะ เกียร์ธรรมดา เบาะจะเป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ ตะเข็บเม็ดอาร์คสวยๆเลยเด้อ กระจกปรับเป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะคะ ดูด้านหลัง คันนี้จะเป็นรถเก๋ง5 ประตูนะ ถ้าเกิดว่าออกต่างจังหวัดต้องพกพาของเยอะ กะสิบอกว่ามันสามารถพับเบาะลงได้เด้พี่น้อง ถามว่าทำไมถึงกล้ามาขายสภาพแบบนี้ ก็ขายความจริงใจแล้วกันเนาะ ก็ให้เบิ่งก่อนว่าสภาพรถมานี่ มันจะเป็นจังไสแน่บ่เป็นหยังเดี๋ยวเฮาเก็บงานเก็บรายละเอียดให้ก่อนออกแน่นอน ความสะอาดเนี่ยเราทำให้หมด ก็คือออกไปสภาพรถดูใหม่แน่นอน ให้ไปแบบนี้บ่ได้ดอกมันบ่สมศักดิ์ศรีพี่น้อง ตะเข็บสวยๆเลย ถามว่าทำไมพาดูตะเข็บ จะได้มั่นใจว่ารถไม่ได้ชนมานะคะ เวลาสังเกตรถบ่ต้องสังเกตภายนอกหรอก เบิ่งบอดี้รถดีกว่าว่ารถมันสภาพมาแบบใดส้นมาหรือเปล่าเนี่ย เก็บงานให้เบิร์ดพี่น้อง เดี๋ยวนะ หาไม่เจอ มา เริ่มต้นนะคะ ห้องเครื่องนะคะ อันดับแรกดูน็อตเลย น็อตไม่มีแกะมาเลยนะ เครื่องสั้นแบบนี้นี่ เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเด้คันเจ้าออกไปอย่าตกใจเด้ว่าเป็นหยังขึ้นสั้นรถมีปัญหาหรือเปล่าบ่แมนเด้อ อันนี้มันเป็นมาจากศูนย์ป้ายแดงอยู่แล้ว ค่าหนาเดิมๆนะคะ ราคาผ่อนของเรานะคะ 5 เดือนแรกเราจัดโปรโมชั่นให้ คุณไม่ต้องผ่อนราคาเต็มเด้อ เจ้าก็ไปผ่อนอยู่ที่ 2,800 บาทซ้ำนั่นพ่อนะคะ เบิร์ดโปไปแล้ว5 เดือน คอยไปผ่อนอยู่ที่ จังหวัดนะ 4,500 บาทจ้า ต่างจังหวัดไม่ต้องมานะคะ ค่าจัดค่าโอนภาษีพรบประกันต่างๆนัทสึให้หมดทุกอย่างเลยนะคะเฮ็ดสัญญาหอดถึงทีส่งรถฟรีหอดถึงบ้านนะคะ แล้วก็ผู้ใดสนใจอยากได้คันนี้ เบอร์โทรอยู่ด้านล่างของนัทซึโทรมาได้ add ไลน์มาได้นะคะ ทักมาคุยกันได้เลยนะคะแล้วก็ช่องเพิ่งจะเปิดใหม่เนาะอาจจะยังไม่มีการติดตามเยอะมาก แต่ว่าก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางบ้านนะคะ ถ้าเกิดชอบผลงานของนัทสึหรือว่าอยากดูรถคันไหนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กับช่องนัทสึรถสวยจ้า โอเค อ้าว อยากได้ถึงใจรีบโทรมาเด้อพี่น้อง แก้ว